ครับ ครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่านนะครับ มาพบกับช่องคุณปู่คำเเก้ว Family นะครับ วันนี้นะครับมาพบกับคุณปู่คำแก้วยามค่ำคืนนะครับ ก่อนนอนนะครับ คุณปู่จะทานอาหารให้อิ่มก่อนนะครับ ทานอยู่หน้าบ้านนะครับ ก่อนที่จะไปพักผ่อนนะครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องคุณปู่คำแก้ว Family ด้วยนะครับ ทุกๆท่านครับ คุณปู่คำแก้วนะครับเป็นช้าง ที่เลิก จากการทำงาน อายุ 61 ปีนะครับเพราะพ่อควานก็อายุมากแล้วเหมือนกันนะครับ เลยเดินทางกลับมา อยู่ที่บ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ คุณปู่คำแก้วเป็นช้างมีงาแค่ข้างเดียวนะครับ ท่านใดนะครับ สงสัยประการใดนะครับ ก็ <coughs> คอมเมนต์ มาพูดมาทักทายมาถาม ได้นะครับ พ่อควานก็ยินดีตอบ นะครับ แต่พ่อควานเล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับผม ครับ ครับ ปัจจุบันทุกวันนี้นะครับคุณปู่คำแก้วนะครับ จะทานออกมาทานอาหาร นะครับ ถ้ามีผลไม้ไลฟ์สดก็ทานที่ตรงนี้นะครับ ถ้าไลฟ์สดได้ก็ทานที่ตรงนี้นะครับ วันไหนที่ ทานเสร็จแล้วก็จะนำคุณปู่ไปพักผ่อน นะครับ อยู่ที่นอนอีกที่หนึ่งอยู่หลังบ้านนะครับ ตอนนั้นนะครับ ครับฝากแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้กำลังใจนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ของ คุณปู่คำแก้ว Family นะครับ วันนี้พามาดูคุณปู่ในยามค่ำคืนนะครับ คุณปู่จะทานอาหารครับ ทานหญ้าเนเปียนะครับ อย่างนี้นะครับ ทานจนอิ่มแล้วค่อยไปพักผ่อนนะครับ ค่อยไปพักนอนนะครับ เพราะว่าวันไหนฝนตกกกหลักของคุณปู่จะแฉะนิดนึงนะครับ ครับ คุณปู่ยังไม่มีบ้านมีหลังคานะครับ พ่อควาญก็ยังไม่พร้อมที่จะทำบ้านให้คุณปู่นะครับ ขาดปัจจัยหลายอย่างครับผม ครับ วันนี้ก็ทางพ่อควาญก็ขอขอบคุณครับ ขอฝากให้แม่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ โปรดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจช่องของคุณปู่คำเเก้ว Family ด้วยนะครับ วันนี้ก็พ่อควาญก็ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม